มหามงคล ไทยทุกคน พร้อมใจ ถวายพระพรชัยแด่พ่ออยู่หัว ใต้ร่มบารมี คุ้มไทยสุขทวนทั่ว รวมเป็นครอบครัว มีพ่อเป็นหนึ่งในใจ
ย้อนภาพวันวานครั้งทรง ดำเนิน สร้างความเจริญทุกภาคทั่วไทย นำทางชีวิต ให้ไทยหาเลี้ยงชีพได้ อย่างสุขกายสุขใจกันอย่างพอเพียง
แปดสิบสี่พรรษา เฉลิมพระชน สถิตกมลไทยทุกคนตระหนักกลางใจ เวลาผ่านไป แม้จะนานเท่าใด ก็ยังคงห่วงใย ลูกไทยให้สุขนิรันดร์
ท่านทรงพร่ำสอนด้วยพระกรุณา สร้างเสริมปัญญา ความรู้ให้ทุกชีวี อยากจะตอบแทนพระคุณด้วยคุณความดี พร้อมรักสามัคคี ให้พ่อสุขใจนิรันดร์
จากใจ ไทยทั่วลา
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชนตลอดมามิได้ขาดอันได้ปรากฏชัดอยู่ในความทรงจำของพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งแผ่นดิน พระเมตตาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์นับแต่ต้นตราบจนปัจจุบันสมัย เป็นสิ่งบ่งบอกให้ชาวโลกได้ประจักษ์ว่าประชาชนชาวไทย เป็นประชาชนเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่มีบุญวาสนามหาศาล ที่ได้เกิดใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ในพระมหากษัตริย์แห่งขัตติยราชอันประเสริฐสุดพระมหากษัตริย์ที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความผาสุกแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดมาเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลดงกระทงยาม ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงอุทิศพระองค์ เป็นดังร่มโพธิ์ทองของแผ่นดิน ยังความผาสุกให้กับประชาชนบนผืนแผ่นดินไทยทุกหมู่เราตลอดมา ข้าพระพุทธเจ้ากองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลดงกระทงยาง ขอน้อมรำลึกถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ขอพระองค์ทรงพระเจริญ